ธมะลงใจจิตใจะลรงคนธรรมะไม่ทิ้งญาติยาโยมญาตโยมก็วะทิ้งธรรมะข,ขอจำเริญพรญาติโยมทั้งหลายและท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อัตมาภาพ จะได้มาบรรยายธรรมให้ท่านสาธุชนและญาติโยมทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพื่อประดับสติและปัญญาให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย อันผ้าที่สกปรกก็ยังทำความสะอาดพื้นบ้านที่สกปกให้สะอาดได้ทั้งทั้งที่ผ้านั้นสกปรกก็ยังทำความสะอาดให้ลื่นหูลื่นตาได้ ก็เช่นเดียวกับธรรมะย่อมชำระจิตใจคนที่สกปรกให้สะอาดได้ถ้าเราคิดจะทำเราก็ย่อมทำได้ทุกวันนี้ ไม่ขออะไรมากแค่ขอให้อะไรอะไรให้มันดีขึ้นให้สุขภาพร่างกายได้แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและขอให้เจอแต่ คนมีศีลธรรมก็พอถึงใครเขาไม่ดีกับเราตัวเราก็อย่าไปโต้ตอบหรือว่ายึดติกับคำพูดของเขาเพราะฉะนั้น ตัวเราก็คิดเสียว่ามันเป็นกรรมเก่าของเราที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติหรือว่าในชาตินี้เราก็อโหสิและแพ่เมตาไม่ผูกเวรไม่ผูกกรรมต่อกัน เกิดชัดหน้าฉันใดเราจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันแต่ถ้าตัวเราอดทนได้นะคู่เวรคู่กรรมก็จะหมดไปเองตัวเรา ก็จะพบกับความสุขเองเพราะคนเหล่านั้นมันไม่มีใครดีพร้อมหลอกไม่ได้ดีไปเสียทุกอย่างไม่ได้ดีไปเสียทุกเรื่องและก็ไม่ได้เลวไปเสียทุกอย่างไม่ได้เลว ไปเสียทุกเรื่องไม่ว่าใครเขาหรือว่าตัวเราเองมันก็มีการผิดพลาดกันทั้งนั้นผิดนิดพลาดหน่อยก็มองข้ามไปบ้างก็ได้ อย่าไปยึดติดกับมันเพราะว่ามันยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายที่ให้เรามองที่ได้ให้เราเห็นไม่โกรธไม่เกียด ไม่คิดเคียดเคืองหรือว่าแค้นเคืองให้อภัยไม่ถือสาถึงใครเขาจะนินทาหนิบแนมเสียดสีหรือว่าลิษยาก็ไม่ว่าไม่เป็นทุกข์ คำพูดของคนเขาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาทำความดีส่วนตัวเขาที่ว่าเรานั้นเขาจะสะสมบาปก็เรื่องของเขา อย่าไปสนใจสนใจแต่เรื่องของตัวเราเองดีกว่าให้สะสมแต่บุญกุศลเอาไว้และตั้งหน้าตั้งตาทำงานจะดีเสียกว่าดีกว่าที่จะไปเสียเวลา กับเรื่องไร้สาระเพราะว่าความสุขของเราทุกคนความสุขนั้นมันอยู่กับเราไม่นานและความทุกนั้นมันก็อยู่กับเราไม่นาน จงมีสติจงอย่าประมาทและมีความอดทนไว้ที่ผ่านมาเราก็ถือเสียว่าความลำบากสอนให้รู้จักความอดทน ส่วนความยากจนนั้นสอนให้เรารู้จักกับคุณค่าของเงินตลาส่วนความอ่อนแอมันก็จะสอนให้เรารู้ว่าให้เข้มแข็งดุดหินผาส่วนน้ำตา และความเจ็บปวดนั้นมันจะสอนให้เรารู้ว่าที่ผ่านมามันคือบทเรียนเปรียบเสมือนเมื่อตัวเราย้ายบ้านไปก็ขนทรัพย์สมบัติ ไปได้ครบแต่พอตัวเราย้ายพบทรัพย์สินทั้งหลายมันก็บินหายติดตัวเราไปไม่ได้เลยก็มีแต่บุญและกุศลมีแต่บาป ที่จะติดกายติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติบุญยิ่งทำก็ยิ่งได้ทานยิ่งให้ก็ยิ่งมีอันความดีนั้น ก็จงเพียรทํากันไปมันจะบังเกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตของเราถ้าหากตัวเรายังไม่รู้จักความใจเย็นแต่ถ้าคนเราเฝ้าแต่อาฆาตแค้นพยาบาท คอยเฝ้าอิจฉาฤิษยาขี่นินทาหรือว่าหลอกคนกันไปเรื่อยๆจงจำให้ถิดว่าจะไม่มีเทวดาองค์ไหนจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันไหนกล้าเข้ามาอยู่และคุ้มครองโลก เพราะเทวดาอยู่ร่วมกับมานไม่ได้ถ้าหมดบุญเกา่าชีวิตก็จะแย่ลงมิฉะนั้นแล้วถ้าอยากโชคดีและอยากมีความสุข จงหัดรู้จักการปล่อยวางและใจยินมองทุกสิ่งให้เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเทวดาทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะมาอนุโมทนากับตัวเราเองนั่นแหละ กายไม่มีโลกเป็นลาบอันประเสริฐแต่ถ้าใจเราไม่มีโลกโกรธและหลงทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงจะประเสริฐกว่าทุกสิ่งทุกจางทั้งปวง ท่านสาธุชนทั้งหลายและญาติโยมทั้งหลายผู้ที่มีศีนย่อมไม่ใจดำผู้มีธรรมะย่อมไม่ใจร้อนดีชั่วตัวเราเองก็รู้แต่ก็ยังทำกันอยู่ ทำกันไปเพื่ออะไรเล่นกับกรรมก็เหมือนเล่นกับไฟวันนี้เราสะใจแล้ววันต่อไปก็ต้องชดใช้จงอย่าหินแก่ตัว จนไม่เห็นหัวคนอื่นจงอย่าเห็นแก่เงินจนไม่เห็นน้ำใจคนอื่นถ้าเรารู้จักแบ่งปันและให้อภัยแล้วความสุขมันจะอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ที่ใจของเรามีความสุขจากการให้มันมากมายกว่าความสุขที่ได้รับไม่ต้องเป็นคนเก่งที่ชนะใครหรอกแค่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ที่ชนะตัวเราเองใจเราเองก็พอแล้วส่วนมากคนเราใจมันบอดมองไม่เห็นข้อดีของคนอื่นแต่ก็มองเห็นข้อเสียของตัวเอง ว่าตัวเองทําถูกหรือว่าทําผิดคนเหล่านั้นขาดอะไรก็ขาดได้แต่จงอย่าขาดสติจงอย่าเนรคุณคนที่เคยยื่นมือให้เราหรือช่วยเหลือเรา ในยามเราลำบากแต่ถ้าตัวเรานั้นยังทดแทนบุญคุณเขาไม่ได้อย่างน้อยก็อย่าแวงกัดเขาที่เขาเคยช่วยเราจงอย่าลืมว่าชีวิตคนเหล่านั้น มันก็เหมือนใบไม้แม้จะเป็นใบไม้ที่อยู่สูงที่สุดแต่วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องหล่นลงมาสู่พื้นเหมือนใบไม้อื่นๆมันไม่ต่างกัน มันก็เหมือนกับชีวิตคนเราชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันนี้แม้จะมีหน้าที่ที่สูงส่งมีอำนาจมีเงินทองมากมายแค่ไหนสุดท้ายก็จะเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเพราะ คนเราก็ต้องตายเหมือนกันทุกคนนิฉะนั้นแล้วจงอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดส่วนอนาคตก็ย่อมจะดีตามมาตัวเรานั้นทำดีที่สุด แล้วจะถูกใจใครหรือว่าไม่ถูกใจใครใครจะส,สรรเสริญหรือว่าใครจะนินทาก็ปล่อยเขาไปเถอะพูดง่ายๆว่าช่างเขาเถอะถ้าตัวเรามีมานที่อยู่ในจิตใจตัวเรา ตัวเราเองก็จะงบงิดตลอดไปแต่ถ้ามีธรรมะอยู่ในใจตัวเราก็จะห่องใสไปตลอดการถ้าเราโกรธเขาตัวเราได้อะไร ถ้าเราเกียดเขาตัวเรามีความสุขหรือไม่และถ้าตัวเราโมโหเขาเราทำร้ายใครละ่ะโกรธเกียดโมโหใครผลสุดท้ายก็คือไฟที่เผาตัวเราเอง เขาใจเราเองคนเราทุกคนที่เกิดมาก็ต้องตายจะตายช้าหรือว่าตายเร็วมันก็ไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าเราจะตายไปแบบมีกิเลสหนาะ ตามเราไปด้วยหรือหรือว่าจะตายแบบผู้ที่เอาชนะกิเลสเงินหาซื้อไม่ได้ก็คือความดีคนเราหนีไม่พ้นก็คือความตาย และคนเราใช้แทนกันไม่ได้ก็คือเวรกรรมนี่คือกติธรรมที่อัตมาภาพได้บรรยายในชีวิตคนของแต่และวัน และชีวิตคนในปัจจุบันนี้ก็เพื่อตรัสสติปัญญาของท่นานญาติโยมทั้งหลายและผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้หรือวันพรุ่งนี้เราไม่รู้แม้แต่วินาทีเดียววิ้ฉะนั้นแล้วอยู่ในโลกใบเดียวกันอะไรอภัยได้ก็อภัย ปฏิธรรมหรือว่าธรรมะสามารถชำระจิตใจคนเราถ้าคนเราสามารถเปิดใจเข้าสู่ธรรมะอัตมภาพก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายและท่านสาธุชนทั้งหลาย นำไปใช้ชีวิตประจําวันค่อยๆทำค่อยๆใช้มันก็เกิดประโยชน์แก่ตัวเราท้ายสุดนี้อัตมภาพขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่อัตมภาพได้สะสมไว้ในอดีตชาติหรือว่าปัจจุบันชาติ ขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้กับญาติโยมทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ให้บุญกุศลจงเป็นเกาะคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจาโกโรคภัยไข้เจ็บหล,ลายๆและให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้ธรรมะ เป็นผู้นำทางให้เจอแสงสว่างและมีความสุขตลอดไปขอจำเริญพร